รายการ Smart Techno Channel Ep สาม ถ้าพร้อมแล้วอย่ารอช้า เราไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้อาจารย์กำลังทำอะไร ไปค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องๆ สวัสดีค่ะ เอ้ยอุ๊ยดีใจที่ได้มาเจออีก เรารู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แต่ทีนี้อยากให้อาจารย์แนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยค่ะว่าอาจารย์เป็นใครคะ
<laughs> อ่าสวัสดีค่ะอาจารย์ชื่ออาจารย์เก้เนอะอาจารย์กัญญาพรคุณพลเศรษฐ์ค่ะ
แล้วก็วันนี้อาจารย์หนูเข้ามาขัดจังหวะหรือเปล่า อาจารย์กำลังสอนวิชาอะไรอยู่คะ
<laughs> อ่าตอนนี้อาจารย์สอนน้องๆวิชาเทรนด์และแฟชั่น
โอ
อืมตอนนี้ก็
้
เรียนเกี่ยวกับออกแบบเสื้อผ้าอยู่เนอะตอนนี้ก็คือเป็นลักษณะการออกแบบอ่า pattern เนาะอ่าว่าดีไซน์
อื ม
pattern เป็นลักษณะแบบไหนเนาะเพราะว่าอ่าวิชาเนี้ยมันก็จะเป็นรูปแบบตั้งแต่
ค่ะ
วิธีคิดการแต่งกายการทำแฟชั่นแล้วก็ตัดเย็บครบวงจรเลยอืม
แล้วนอกเหนือจากการที่เราทำ pattern บนกระดาษแล้วอะค่ะ
อืม
ยังมีอะไรอีกไหมคะที่กว่าจะได้เป็นตัวเนี้ยค่ะอาจารย์นอกนอกจากแบบการทำ pattern
อ่าเนาะมี pattern เสร็จแล้วเนาะเราเสร็จแล้วแหละเราก็พอเราได้ดีไซน์รูปแบบ pattern เนี่ยที่น้องๆเขาทำเสร็จแล้วเนาะข้างหลังเราก็ต้องเอาไปใช้ในการตัดเย็บต่อ
อ๋อ
อ่าซึ่งการตัดเย็บเนี่ยมันก็อยู่ในส่วนหนึ่งของรายวิชาเพื่อที่จะได้รูปแบบแฟชั่นเสื้อผ้าอย่างที่เห็นขึ้นมาอ่า
โอเคค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแอบไปดูการตัดเย็บของอาจารย์หน่อยแล้วล่ะ
อืมได้เลยเอาเลยมีอยู่ข้างหลังเต็มเลย
ได้ไหมคะอาจารย์ ไปงั้นเดี๋ยวเราพาไปดูขั้นตอนการตัดเย็บกันค่ะว่ากว่าจะออกมาเป็นแขนเสื้อน่ารักน่ารักแบบนี้เราต้องผ่านการตัดเย็บรูปแบบใดบ้าง ไปกันค่ะ
ที่หญิงเห็นอยู่เนาะก็จะเป็นโซนขอ้งการตัดผ้าเนาะการเย็บผ้าจากรูปแบบ
โอ โอ้
pattern เมื่อกี้เนี่ยที่หนูเห็นเนาะก็มาสู่กระบวนการเย็บผ้าเนาะอ่า
อื ม อันนี้เขาเรียกว่าจากอะไรคะอาจารย์
อ่าอันนี้เป็นจากอุตสาหกรรมสำหรับเย็บผ้าทั่วไปอืม
อ๋อ แล้วหนูอยากรู้ว่าตอนนี้ค่ะ น้องกำลังทำอะไรอยู่คะ
อ่าน้องทำอะไรอยู่ลองตอบพี่เขาหน่อย
กำลัง ตัดประกอบกระโปรงที่เป็นลายเดียวกับพี่อะค่ะ
อ๋อ
ใช
อันนี้คือ่พี่ไปจิกมา <laughs> ก็คือไปจิกมาใส่นะคะเพื่อน
ค่ะเพราะว่าตัด pattern เสร็จแล้วก็จะเอามาประกอบลงกับผ้าแล้วก็เย็บเพื่อเป็นกระโปรงที่แบบเราใส่ได้ทั่วไปอะค่ะ
ๆ อืม ฟังแล้วเริ่มน่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ถ้างั้นอ่ะ เดี๋ยวหญิงให้อาจารย์เก้พาเราไปดูดีกว่าว่าผลงานที่น้องๆเนี่ยได้ผ่านการดีไซน์ pattern เย็บเองทุกขั้นตอนเนี่ยออกมาแล้วหน้าตามันเป็นแบบไหนเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะอาจารย์
ไปเลยไปอ่าข้างหลังเลยข้างหน้าเนี่ยเนาะเป็นผลงานของรุ่นน้องของเราที่ออกแบบเนาะแล้วก็ดีไซน์ตัดเย็บเนาะอ่าสิ่งที่หนูเห็นทั้งหมดเลยเป็นผลงานของรุ่นน้องของเราทั้งหมดเลยนี่เจ้าของผลงาน
นี่ค่ะเพื่อนๆคือเจ้าของผลงานตัวไหนของหนูคะ
แหม
สองตัวเลยค่ะ
โอ
สีเขียวกับสีชมพูค่ะ
้
อืม
สองตัวนี้ค่ะคือผลงานที่น้องเป็นคนออกแบบสุดยอดมากๆเลยค่ะเป็นไงคะเรียนรู้จริงและลงมือจริงทำจริงปฏิบัติได้จริงเอาละค่ะเพื่อนๆทีนี้หญิงก็พาทุกคนดูบรรยากาศของสาขาการออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาให้อาจารย์เก้ผู้เป็นผู้สอนเนี่ยแนะนำกันหน่อยดีกว่าว่าถ้าอยากเข้ามาเรียนที่นี่ต้องสมัครที่ไหนและต้องทำยังไงบ้างคะ
อืม อืม อืมอ่าถ้าน้องๆเด็กๆนะคะสนใจสาขาเรานะคะสามารถเข้ามาติดต่อได้นะคะที่แฟนเพจสาขาออกแบบสร้างสรรค์เชิงธุรกิจหรือ ไลน์ Official ซี ดี บี นะคะซึ่งเรามี ไลน์ Official ในการตอบข้อมูลในการสมัครหรือว่าใครสนใจสามารถสอบถามได้เลยค่ะ
ว้าวถ้าน้องๆไม่รู้ว่าสาขานี้อยู่ที่คณะอะไรเรียกว่าคณะอะไรคะอาจารย์
อืม อ่า ของเราสาขาออกแบบสร้างสรรค์เชิงธุรกิจคณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะเด็กๆอย่าลืมมาติดต่อหรือว่ามาดูได้ที่แฟนเพจของเราค่ะ
โอเคสุดท้ายนี้เรามาบอกลาอาจารย์กันนิดนึงเพราะว่า
<laughs>
ก็คิดถึงอาจารย์มากๆนะคะไว้มีโอกาสแล้วก็จะกลับมาเยี่ยมกันเหมือนเดิม
ได้เลยยินดีมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย